ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ ประเด็นแรกของช่วงแรกของนี้ครับกับประจำวันที่ 9 เดือนมกราคม 2023 ครับกับช่วงของตลาดซื้อขายฟุตบอลไทยลีกในช่วงเลกที่ 2 นี้ครับเราไปเริ่มต้นประเด็นแรกกันที่ทางฝั่งของราชันโคขาวลำพูน วอริเออร์ครับเมื่อล่าสุดได้ประกาศเปิดตัวกองหลังดีกรีทีมชาติฟิลิปปินส์ครับในวัย 24 ปีกลับมาร่วมทัพอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะครับโดยทางฝั่งของทางด้านลำพูน วอริเออร์นั้นครับล่าสุดได้เปิดตัวทางด้านกิเก้ ลินาเรสครับกองหลังลูกครึ่งฟิลิปปินส์สเปนกลับมาช่วยทีมลุยศึกไทยลีกในฤดูกาล 2023 ในช่วงเลกที่ 2 อีกครั้งนะครับอย่างไรก็ตามครับโดยการย้ายกลับมาร่วมทัพราชันโคขาวของทางด้านกิเก้ ลินาเรสในครั้งนี้ครับก็เป็นการร่วมทีมครั้งที่ 2 ได้เลยครับหลังจากที่เคยค้าแข่งกับทีมในช่วงฤดูกาล 2022 เลยครับและสำหรับทางด้านกิเก้ ลินาเรสนั้นครับเป็นนักเตะที่เล่นได้หลายตำแหน่งในแนวรับเคยค้าแข่งให้กับสโมสรอย่างทางด้านยูดีซานเปโรยูดีมอนเตโจและส่วนในแรกๆที่ผ่านมาครับอยู่กับสโมสรอย่างทางด้าน PSM มากาซาครับในลีกาหนึ่งของอินโดนีเซียแต่ก็ไม่ค่อยได้รับโอกาสลงสนามมากนักครับก่อนตัดสินใจครับย้ายกลับมาค้าแข่งไทยลีกอีกครั้งกับลำพูน วอริเออร์นั่นเองนะครับ ประเด็นข่าวสารที่ 2 ครับเราไปกันที่ทางฝั่งของทางด้านขอนแก่นกันหน่อยครับเมื่อล่าสุดใครที่จะปิดดิวอดีตลูกทีมของทางด้านอากิระนิชิโนะเข้ามาร่วมทีมในช่วงเลกที่ 2 นี้เลยครับโดยหลังจากที่ทางฝั่งของทางด้านขอนแก่นนั้นครับต้องแยกทางกับทางด้านจองอันซอแข่งเกมรับชาวเกาหลีใต้ครับที่ต้องกลับไปเกณฑ์ทหารครับทำให้โควต้าเอเชียหายไปก่อนที่ฝ่ายบริหารนั้นครับจะเฟ้นเลือกผู้เล่นโควต้าเอเชียรายใหม่ในช่วงลีกที่ 2 ซึ่งทีมงานฟุตบอลสยามรายวันครับได้รับข้อมูลมาเลยครับว่าดีลโควต้าเอเชียรายใหม่ก็คือนักเตะอย่างทางด้านชุนยะ ซูกะนูมาครับเซนเตอร์ฮาล์ฟชาวญี่ปุ่นวัย 33 ปีที่ย้ายมาจากสโมสรไทจงฟูทูโร FC ทีมในศึกของพรีเมียร์ลีกไต้หวันนั่นเองนะครับและสำหรับทางด้านซุนยะ ซูกุนุมะนั้นครับเซนเตอร์ฮาล์ฟญี่ปุ่นครับที่ผ่านเกมเจลีกมาแล้ว 48 นัด ส่วน J2 ผ่านมามากกว่า 148 นัด โดยเขานั้นครับเริ่มจากการเป็นนักเตะเยาวชนของทางด้านกัมบักโอซาก้าในช่วงปี 2003 ครับจนถึงปี 2008 ก่อนที่ในฤดูกาล 2009 นั้นครับก็จะขึ้นกัมบักโอซาก้าชุดใหญ่ครับที่มีทางด้านนิชิโนะคุมทัพอยู่ในตอนนั้นครับก็ได้ดึงเข้ามาเล่นชุดใหญ่ด้วยวัยแค่ 18 ปีเลยครับและปีต่อมาครับในปี 2011 ครับย้ายไป J2 กับทีมอย่างทางด้านโรอันโซคูมาโตโมะครับด้วยสัญญายืมตัวก่อนที่ในปี 12 จนถึงปี 2014 ครับจะย้ายมาอยู่กับทางด้านจูเบโรอิวาตะซึ่งที่นั่นเป็นครั้งแรกครับที่เจ้าตัวนั้นครับได้เล่นเจลีกในปี 2012 และปี 2013 ส่วนปี 2015 จนถึงปี 2016 ครับย้ายไปอยู่กับทางด้านเกียวโตซากะที่มีทางด้านมาซาฮิโอะวาดะครับอดีตกุนซือไทยลีกคุมทัพในตอนนั้นเลยครับและส่วนต่อมาครับในปี 2018 ครับจนถึงฤดูกาล 2021 ย้ายกลับไปที่กัมบักโอซาก้าอีกครั้งก็ได้เล่นเจลีกไป 11 นัดในปี 2018 ก่อนที่ในปี 2022 ครับจะยกไปเล่นให้กับ FC มาซิดะซีวีครับและปีล่าสุดครับที่ประเทศที่ประเทศไต้หวันครับกับทีมอย่างสโมสรไทจงฟูโทโร่ FC เลยครับ ประเด็นข่าวสารที่3ครับเราไปกันที่ทีมชาติไทยกันหน่อยครับอย่างทางด้านเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญาครับเมื่อล่าสุดทางฝั่งของทางด้านบิ๊กอ๊อดพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงครับไม่เอาผิดกับทางด้านเอกนิษฐ์ที่ไม่รับใช้ชาติในครั้งนี้เลยครับ โดยหลังจากที่ได้เกิดเรื่องราวครับที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนั้นครับได้รับการแจ้งจากเจ้าตัวแทนของทางด้านเอกนิษฐ์ปัญญาครับเพื่อที่จะขอถอนตัวจากทีมชาติไทยครับชุดลุยศึกเอเชียนคัพ 2023 ครับรอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์ระหว่างวันที่ 12 มกราคมครับจนถึงวันที่ 10 กุมภาพันธ์โดยให้ผลเลยครับว่าต้องการมีโอกาสร่วมฝึกซ้อมในช่วงปรีซีซั่นกับสโมสรอุระวะเรดไดมอนด์ต้นสังกัดในเจลีกญี่ปุ่นเลยครับโดยอย่างไรก็ตามครับข้อหลังทีมนั้นครับมีการเปลี่ยนแปลงกุนซือมาเป็นทางด้านเพสมาเทียนชาวนอร์เวย์ครับทำให้ต้องขอถอนตัวออกจากทีมชาติไทยครับและส่งผลให้ทางด้านอิชิครับไม่มีทางเลือกนอกจากต้องเรียกทางด้านเจ้าเคนพิชาครับกองกลางจากเมืองทองเข้ามาแทนที่ทันทีครับเพื่อทีมนั้นครับได้เดินหน้าต่อไปโดยเจ้าตัวนั้นครับก็ไม่ได้ออกมาขอโทษทีมในตอนนี้อีกด้วยเลยครับและเช่นนี้ครับการกระทำเช่นนี้จริงๆแล้วครับทางด้านสมาคมของทางด้านประเทศไทยครับก็สามารถติดต่อไปยังทางด้านสมาคมบอลญี่ปุ่นได้หากนักฟุตบอลหรือสโมสรไม่ปฏิบัติตามจะถูกลงโทษตามระเบียบโดยการลงโทษวินัยมารยาทข้อที่ 6.10 ครับในกรณีที่สมาคมเรียกตัวนักกีฬาเพื่อที่จะแข่งขันในนามทีมชาติไทยองค์กรสมาชิกครับต้องปฏิบัติตามระเบียบข้อบังคับว่าด้วยการปล่อยตัวนักกีฬาฟุตบอลให้ทีมชาติหากฝ่าฝืนนักฟุตบอลจะถูกพักการแข่งขัน2นัดหรือปรับเงินสโมสรด้วยกันเลยครับและอย่างไรก็ตามครับทีมงานครับก็ได้รับข้อมูลออกมาเลยครับว่าทางฝั่งของทางด้านบิ๊กอ๊อดนั้นครับนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับก็คงจะไม่ทำแบบนั้นครับเพราะคิดว่ามันเป็นเรื่องส่วนบุคคลในการตัดสินใจและตัวเองครับก็จะหมดวาระในวันที่ 8 กุมภาพันธ์นี้ครับจึงไม่ต้องการที่จะสร้างปัญหาให้เกิดขึ้นมาอีกเลยครับ ประเด็นปิดท้ายกรณีครับไปปิดท้ายกันที่ทีมของทางด้านไทยลีก2ครับอย่างทางด้านม้าคะนองศึกหรือแพร่ยูไนเต็ดครับได้ตัดสินใจครับแยกทางกับแนวรุกชาวบราซิลหลังไม่มีชื่อช่วยทีมครับในเกมประเดิมเลกที่2เกมที่เปิดบ้านถล่มเกษตรศาสตร์ FC ไป3-0ครับเมื่อวันที่ 6 มกราคมที่ผ่านมาเลยครับ โดยทางฝั่งของสโมสรแพร่นั้นครับทีมในศึกไทยลีก2ในฤดูกาลนี้ครับได้ประกาศปล่อยตัวอย่างทางด้านเอเรียส เฟอร์นันเดสหรือทางด้านโอวิโอราครับแนวรุกวัย 32 ปีออกจากทีมเป็นที่แน่นอนเลยครับโดยซึ่งทางฝั่งของทางด้านเอเรียสนั้นครับย้ายเข้ามาร่วมทีมในช่วงเล็กๆที่ผ่านมาครับลงสนามช่วยทัพแพร่ยูไนเต็ดในศึกไทยลีก2ไปทั้งสิ้น 16 นัดทำไปได้ 3 ประตูก่อนจะมาได้ไปต่อกับทีมในช่วงเลกที่2ครับซึ่งสโมสรนั้นครับก็ได้ขอขอบคุณความมุ่งมั่นและความทุ่มเทครับพร้อมกับอวยพรให้ประสบความสำเร็จในเส้นทางนักฟุตบอลอาชีพต่อไปเลยครับและสำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปครับของสโมสรแพร่นั้นครับก็จะบุกไปเยือนรองจ่าฝูงของไทยลีก2ในฤดูกาลนี้ครับอย่างทางด้านพญาไก่ชนหนองบัวพิชญ FC ครับในศึกไทยลีก2ในวันเสาร์ที่ 13 มกราคมนี้ครับในเวลา 17:30 น.เป็นต้นไปเลยครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ